สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำติดตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ของ Vespa นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ i get abs Picnic Edition นะครับ ตัวนี้ผมซื้อตุ้มปลายแฮนด์มานะครับ ของเดิมมันไม่มี แล้วขนาดจริงๆมันมีหลายแบบนะครับ บางตัวก็จะยาว บางตัวก็จะสั้น แต่ผมเลือกตัวตัวสั้นมาเพราะว่า ขับรถอยู่ในเมืองหลวงนะครับ ในกรุงเทพเนี่ย ตามเวลารถติดช่องมันแคบ ถ้าเราไปซื้อตุ้มยาวๆมาเนี่ย มันก็จะแทรกลำบากมุดลำบากนะครับ ก็เลยพยายามหาตัวเตี้ยๆมา ตัวแบนๆมา ก็ได้เป็นตัวนี้มานะครับ ราคาคู่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณสักร้อยหนึ่งหรือไงเนี่ยครับ รวมส่งนะครับ ก็มีหลายสี แต่ตัวนี้เลือกสีดำมา เอามาติดปลายแฮนด์ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการติดก็ไม่ยากครับ เพราะว่ารูเดิมข้างในรูเดิมเนี่ย ก็พอดีกับตัวน็อตที่เขาให้มานะครับ ก็ ถอดออก แล้วก็ ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมขันให้แน่นนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านด้าน สายคันเร่งนะครับ ถ้าขัน <coughs> แน่นไปเนี่ย คันเร่งมันก็จะ ไม่ฟรีกลับนะครับ มันก็จะหนืดหนืดเพราะฉะนั้นเราต้องขันให้มันพอดีพอดีนะครับ อย่าขันแน่นไป บางทีขันแน่นไปเนี่ยคันเร่งค้างก็ไม่ค่อยดีนะครับ ปรับแต่งให้มันดี พอเราเนี่ยครับติดเสร็จแล้วก็ดูเรียบร้อยครับ ดูไม่น่าเกลียด ไม่ได้ยื่นเยอะอะไรมากมายนะครับ ทำให้ รถดูสมบูรณ์ขึ้นจากของเดิมที่เป็นรูโหว่ๆอยู่นะครับ หลังจากเราติดด้าน ขวาเสร็จก็มาติดด้านซ้ายบ้างนะครับ การติดตั้งก็เหมือนกัน แต่ด้านนี้จะติดตั้งง่ายหน่อยนะครับ คือสามารถหมุนขันให้แน่น ให้แน่นๆเข้าไปเลยได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการบิดคันเร่งด้านนี้นะครับ เป็นแฮนด์ธรรมดาขันแน่นล็อกยึดเข้าไปได้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ มีซื้อมาติดตั้งกันเนี่ยก็มาคุยกันได้นะครับว่าของใครเป็นแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ ของผมที่เลือกแบบนี้ก็เพื่อที่จะขับขี่ในกรุงเทพให้มันมุดลอดไปลอดมาได้ไม่ยื่นเกะกะนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วก็ดูดีครับเรียบร้อยสวยงาม ดูไม่ ไม่ดูดูดีครับ สีดำๆเข้ากับปลอกแฮนด์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ